หน่วยที่ 12 เรื่องการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพเคลื่อนไหว
ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ การสร้างเอฟเฟกต์แบบเคลื่อนไหวที่จะมาแนะนำนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สร้าง layer มาอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด แบบนี้นะคะ แล้วก็สร้างเอฟเฟกต์ในที่นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างเอฟเฟกต์ด้วย Mask นะคะ Mask Layer นะคะ แล้วก็ไปคลิกตรง Layer นะคะ ตรง Layer ของเราที่เราจะ Mask แล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาปรับใช้กับการสร้างเอฟเฟกต์แบบ tween กันนะคะ เราก็จะเห็น เดี๋ยวจะเห็นข้อแตกต่างนะคะ อันนี้ปลดล็อกก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็น แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะเห็นแบบนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวจะทำเอาเป็นรูปภาพดีกว่านะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ช้างเอาช้างแบบนี้นะคะ ลองเล่นดูนะคะ ก็จะเห็นช้างแบบนี้นะคะ นี่คือการปรับใช้เอฟเฟกต์แบบ Mask Layer นะคะ ให้ใช้กับเอฟเฟกต์ tween นะคะ ก็จะได้รูปภาพประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ